ซิดนีย์ตรงนี้เหรอคะ มาตรงนี้ลูกหนู ซิดนีย์มาตรงนี้ ซิดนีย์ มาตรงนี้ลูก หนู มาข้างๆหมาม่านี่ ซิดนีย์ Viens là. Viens à côté maman. อุ้ย แอก เอานอนใกล้ๆ มาม่า อย่าไป นอนตรงนี้ เดี๋ยวก็มาม่าทับแตก ขี้แตก มาตรงนี้ หนู นี่ มาตรงนี้ลูก เออ เถิบขึ้นมาอีกนิดนึง เถิบขึ้นมาอีกนิดนึงลูก หนู ซิดนีย์ ยับมานี่ห่วย Viens ici là. Venga aquí. Wait, come here, baby. Come here. ดึงหางกันนะนี่ ดึงหางกันนะนี่ มานี่ มานี่ ขาแม่สิถืกเต็งขี้แตกแปดมา ขี้สิแตกแปดเด้ เนี่ย ถือขึ้นมานอนเทิงแม่เลยบ่ นี่ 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 มาทางข้างนี้ เอา ง่ายมองแล้วบัดนี้ ง่ายทางนี้มันมีออฟฟิศแม่นี่นะ มันมีโทรศัพท์แม่เต็มหนึ่งนี่ มาทางนี้ลูก โอ้ย เอา นอนลงซะ ตึงๆ ลงนี่ เอา ตึง ตึงลง เออ นอนลงลูก หึ เสียงอะไร เสียงแมงเหรอ ฮะ เสียงแมงวัน ต้องรีบดับไฟ แมงมันมาแล้วนะ ผงาด มานอนตรงนี้ลูก ที่ของหนูอยู่นี่มา นอนข้างหม่าม้านี่มาเร็ว มานอนตรงนี้ หนูนอนตรงนี้ลูก บอกให้นอนนี่สิไปพุ้น ซิดนีย์ เดี๋ยวโดนแม่ทับนะ หม่าม้าทับขี้แตกนะ เนี่ยเห็นว่าขาใหญ่ๆ เนี่ย ซิดนีย์ มานอนตรงนี้ลูก ไม่มานอนใกล้แม่ล่ะ แล้วแต่เธอแหละ
ตื่นเช้ามาคนงามเพิ่นก็สิอาบน้ำ แต่งโต จักสิไปไส แนมหาแต่แมงกะเบี้ย มันบ่มีแล้วลูก มันไปแล้ว